ค่ะ24 ปีพอดีวันนี้
ครับผม วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับผมอายุครบ 24 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆครับได้มีโอกาสมาทำบุญนะครับร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนคลับด้วยที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับผม
เป็นประจำทุกปีเลยไหมคะ
จริงๆแล้วก็ 2 ปีติดแล้วเนาะที่นี่นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจำนวนแฟนคลับที่มาร่วมทำบุญเนี่ยคือเยอะเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่มาจัดที่ที่สามารถจุแฟนคลับได้นะครับผมก็เลยมาที่นี่ด้วย
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็อยากจะไปทุกโรงพยาบาลแหละครับที่มีผู้ป่วยที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้แต่ว่า ด้วยสถานที่ที่เราสะดวกในการที่จะมีห้องประชุมใน การจัดรับแล้วก็รับจำนวนแฟนคลับที่สามารถจุได้ปีนี้ก็มาประมาณ1,000 กว่าคนนะครับผมก็ ดีใจมากๆนะครับผมที่มีแฟนๆที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มาให้กำลังใจให้พรกันในวันเกิดในครั้งนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะปีนี้ตั้งใจจะทำอะไร ให้ตัวเองเออไหม
ครับ จริงๆทุกปีก็มีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างปีนี้ก็ 24 ปีแล้วก็โตขึ้นอีก1ปีนะฮะก็เป็นปีที่เรารู้สึกว่าต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วในเรื่องของการที่เราจะมีความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะครับก็อยากจะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรรอบคอบนะครับในการทำงานต่างๆหรือว่าในการตัดสินใจต่างๆในการทำอะไรต่างๆก็ตามซึ่ง ก็จะรู้อยู่ว่าคือตัวกันเองก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายขี้เหวี่ยงเล็กน้อยก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะพยายามพัฒนาผลงานต่างๆให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
เพิ่งซื้อบ้านไปจะมีของขวัญอะไรให้ตัวเองอีกไหมคะ
ของขวัญตัวเอง
คุณแม่มองหน้าเลย
ตอนนี้ของขวัญตัวเองพอแล้วครับคือก็เพิ่งซื้อบ้านแล้วก็ทำห้องอัดนะครับ
ค่ะ
ให้ตัวเองด้วยในการทำงานในอนาคตกับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ปีนี้จริงๆแล้ววันเกิดต้องให้คุณแม่คุณพ่อมากกว่าเพราะคุณแม่ก็เป็นคนที่เจ็บที่สุดนะครับเป็นคนที่ คลอดลูกชายคนนี้ออกมานะครับให้ได้พบกับทุกคนในวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่คุณพ่อที่ให้กำเนิดลูกคนนี้มานะครับผมก็จริงๆแล้วปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้คุณแม่มากครับ ใช่ไหมครับคุณแม่
เป็นไรคะคุณแม่
เขาให้มาตลอดนะคะ แต่ปีนี้เขาก็เหมือนให้เช็คหนึ่งใบ
ก็มี 200 บาทครับเช็คราคา200 บาท
ก็อวยพรก็ให้กันเป็นเด็กดีนะคะ ให้เจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาอย่าดื้อนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
เป็นห่วงน้องเรื่องดื้อเหรอคะ
ครับ
ก็ห่วงทุกเรื่องนะคะความเป็นแม่นะคะพ่อแม่ก็ห่วงลูกทุกเรื่องนะทุกอย่างอยากให้คิดดีทำดีนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเนี่ยก็ให้รักแฟนคลับรัก และ
รัก
ให้
แฟน
ไม่ใช่ยัง
ยังไม่มีแฟน
ไม่มีนะยังไม่มีนะคะ
นี่ ผมกำลังเตือนสติคุณแม่อยู่ว่าเฮ้ยคุณแม่หลับหรือเปล่าหรืออะไร
ให้ ไม่อยากให้มีแค่ไม่ให้ก็อยากให้มีเพื่อนก่อนนะคะเรื่องแฟนเอาไว้
ไม่พลาดเลยเรื่องนี้ไม่พลาดเลย ไม่เพื่อนกันมีตลอดอยู่แล้วครับ
จะไม่ยังต้องมีก่อนแฟน ยังใช้เวลาอีกนานนะคะ
นี่
นะเพราะต้องอะไรล่ะต้องดูแลครอบครัวจะ
ครับผม ครับ
เรียนก็ยังไม่จบ
ครับ
นะคะ
จบปีนี้จะพยายามแม่
ได้
นะครับผม
นะให้จบให้พร้อมกว่านี้นะคะให้พร้อมกว่านี้
แม่ห่วงห่วงคุณห่วงน้องหรือเปล่า
ค่ะ ห่วงไม่ได้ห่วงนะคะไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วง้ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแต่ห่วงนะคะไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงนะคะแต่ห่วงห่วงทุกเรื่อง
โอ ทำไมหน้าแดงอ่ะแม่ ห่วงป่ะ ครับ
นะสุขภาพเนี่ยสำคัญไม่ค่อยจะดูแลตัวเองนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นห่วงนะคะ
ครับผม
คุณแม่เปิดมาขนาดนี้ว่าไงคะสาววันนี้ไม่ได้ชวนมาด้วยเหรอคะ
ไม่อยากให้น้อง
ครับ ไม่คนไหนครับ ไม่ก็แม่เขาบอกมีแต่เพื่อนไงครับก็
เพื่อนสนิทคนนั้นได้ชวนมาไหม
เพื่อนสนิท ทิสาแล้วกันพูดชื่อให้เกียรติทิสานะครับก็จริงๆไม่ได้ชวนมาครับจริงๆก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวันเกิดของเราแล้วก็รู้ว่ามาทำบุญร่วมกับแฟนๆอยู่แล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเขาก็อวยพรมาอยู่แล้วนะครับผมให้เราได้แบบมีหน้าที่การงานที่ดีมีคนรักเยอะมีงานเยอะๆนะครับผมก็ขอบคุณกำลังใจจากทิสาด้วยครับ
เห็นที่สาบอกว่ายังไม่มีของขวัญวันเกิดให้น้อยใจไหมเอ่ย
ไม่น้อยนะครับเดี๋ยวมีอยู่แล้วครับผมเชื่ออย่างนั้น ครับผม เขาเป็นคนไม่ค่อยพลาดเรื่องของขวัญอยู่แล้วครับ
request อะไรพิเศษไหมคะ
ไม่เคย request เลยครับเรื่องของขวัญก็แล้วแต่เขาจะให้ครับผม
อย่างคุณพ่อล่ะคะยังเป็นห่วงน้องในเรื่องไหนบ้าง
ก็จริงๆเขาปีนี้เป็นปีที่สี่ที่อยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้นะครับก็ ไม่ค่อยห่วงและเรื่องหน้าที่การงานเขาก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆทุกปีเท่าที่เห็นนะฮะ แต่ก็ห่วงในเรื่องของสุขภาพเขานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เรื่องอารมณ์เขา นะฮะก็อยากให้เขาได้สุขุมมากขึ้นได้รอบคอบมากขึ้นในการที่จะพูดที่จะคิดที่จะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากให้เขาได้เป็นคนที่รอบคอบเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
การวางตัวของน้องไม่ห่วงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ห่วงนะฮะก็เขาก็เป็นเด็กที่อย่างพวกเราเห็นเนี่ยนะฮะเป็นมาโดยตลอดซึ่งก็อยากให้เขาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเป็นที่รักของทุกคนนะครับพี่ๆสื่อทุกคนด้วยแล้วก็รวมทั้งเหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะครับ
การล่ะคะในปีหน้าหรือปีนี้จะมี
ครับ
plan ของตัวเองงานเงินละครอะไรบ้าง
ครับสำหรับผลงานนะครับผมปีหน้าหรือว่าช่วงปลายปีนี้ก็คงจะเป็นผลงานที่น่าจะเริ่มถ่ายละครนะครับละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมที่รับบทเป็นปรกในเรื่องนี้นะครับผมตอนนี้ก็ถ่ายรุ่นพ่อรุ่นแม่อยู่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเปิดกล้องรุ่นลูกประมาณสักพฤศจิกาธันวาเร็วๆนี้นะครับผมก็น่าจะได้ดูกันประมาณ ปีหน้านะครับผมประมาณต้นปีหรือว่ากลางปีหน้าแน่นอน
ส่วนเรื่องงานเพลงล่ะครับน้องกันจะมีปล่อยซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่
ครับ สำหรับงานเพลงตอนนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยอยู่หลาย ๆ ครั้งเหมือนกันกับผู้ใหญ่แล้วก็ทีมโปรดิวเซอร์หลาย ๆ คนนะครับผมก็ได้มีโอกาสนำเพลงที่เราแต่งเองหรือว่าทำเองจากที่บ้านเราเนี่ยก็ไปเสนอหลาย ๆ คนเหมือนกันก็มีผ่านบ้างเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าต้องรอเวลาว่าจะมีโอกาสได้ปล่อยซิงเกิลเหล่านี้ในช่วงไหนครับรอ timing ที่เหมาะสมครับผม
เห็นว่าเรื่องเรียนตอนนี้ก็หนักพอสมควร
ใช่ครับตอนนี้เรียนหนักมากครับก็ลงไว้ทั้งหมด7ตัวเทอมนี้นะครับผมก็เรียนวันจันทร์ถึงศุกร์เลยทุกวันเลยครับแล้วก็เวลาว่างจากเสาร์อาทิตย์หรือว่า หลังเลิกเรียนก็อาจจะมีรับงานอีเวนต์บ้างนะครับ
ครับเห็นว่าเพิ่งสอบไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งสอบกลางภาคเสร็จครับก็ทำได้ครับเพราะว่า
ดูแม่
<laughs> คุณแม่บนให้ครับ <laughs> ไม่ใช่
คุณแม่ถึงขั้นบนเลยเหรอคะ
อ่านหนังสือดิครับอ่านหนังสือทำได้
เออค่ะ
ครับผม
คุณแม่เรื่องเรียนน้องเป็นห่วงไหมคะ
คะ
เรื่องเรียนเป็นห่วงไหมครับ
เรื่องเรียนนะคะก็ไม่ห่วงนะคะเพราะแม่บ่นเก่ง
เฮ้ย
ถึงกับบนเลยเหรอคะแม่
มันจะ
ไม่ก็เหมือนนะ
ถ้ากันไม่อ่านหนังสือแม่บ่นยังไงก็ไม่อ่านไม่ได้หรอก
ไม่ก็ให้กำลังใจเขานะกันสู้นะลูกอีกนิดเดียวนะอีกปีเดียวลูกให้จบค่ะ
ครับผม
กันเองยากไหมคะเศรษฐศาสตร์
ยากนะครับคือเศรษฐศาสตร์เป็นคณะเป็น วิชาเป็นสาขาที่เราท่องจำไม่ได้อย่างเดียวนะครับต้องมีการเข้าใจแล้วก็ต้องมีการแบบว่าต้องติวด้วยในเรื่องของการทำข้อสอบต่างๆหรือว่าเรื่องของการเข้าใจ ในสาขาที่เราเรียนอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปท่องจำอย่างเดียวเนี่ยก็คือจะทำไม่ได้ในวิชานี้นะครับผม
ปีนี้ตั้งใจจบแน่นอน
ตั้งใจอย่างยิ่งครับผมเพราะว่าคิดว่า น่าจะจบในเทอมหน้านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นครับ ถ้ามีเกียรตินิยมอันดับ38คงน่าจะได้นะครับ